ยแพร่นวัตกรรมการจัดการขยะอาหารนะครับ โดยเราจะเปิดตัวเว็บไซต์ ฟู้ดเวสต์ฮับ ดอท คอม นะครับ โดยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะครับ ภายใต้สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับบริษัทดาวนะครับ ดาว ดี โอ ดับเบิลยู กรมควบคุมมลพิษ เอส ซี จี ซี นะครับ แล้วก็ร่วมร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู กับ ยี่สิบเก้า หน่วยงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานงานการวิจัยต่างๆ ที่จะนำเสนอบนเว็บไซต์นะครับ ฟู้ดเวสต์ฮับ ดอท คอม นะครับ F O O D W A S T E H U B ดอท คอม นะครับ จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเว็บไซต์ Food Waste Food Waste Hub ดอท คอม ครับ อันนี้เป็นผลงานเปลือกทุเรียน ผลิตภัณฑ์อาหาร เปลือกทุเรียนผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์จากวัสดุเหลือทิ้ง เป็นแหล่งอาหารสัตว์คุณภาพสูงสู่จังหวัดชายแดนใต้ครับ อันนี้เป็น เอ่อ การแปรรูปเปลือกทุเรียนเพื่อนำไปทำอาหารสัตว์ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ดรวิภลักษณ์ ดีอ่อง และ ดรศาสตราจารย์ ดรสนิท อักษรแก้วนะครับ กำลังเดินดูผลงานวิจัยของหน่วยงานต่างๆที่ได้รับทุนการวิจัยจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ และมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดจนนำไปต่อยอดเพื่อ เพื่อ เอ่อในเชิงธุรกิจได้อย่างแท้จริงครับ อันนี้เป็นผลงานการวิจัยของชื่อคลิฟนะครับ คลิฟ เป็น Macadamia Active Activate Carbon เป็นเหมือนกับการนำเปลือก เปลือกของแมคคาเดเมีย เมื่อเรามีการกระเทาะแล้วเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้เอ่อจากหน่วยงาน เหมือนว่าจะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะครับ เอ็ม เอฟ ยู แม่ฟ้าหลวง University นะครับ ทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับ เป็นคล้ายๆถ่านนะครับ ถ่านชาโค เป็นคล้ายๆเหมือนถ่านทำนำไปทำถ่าน ถ่านไบโอชานะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถาม มันคือแมค มันคือแมค เอ่อแมคคาชาโคนะครับ ถ่านเปลี่ยนแมคคาเดเมีย รักษาคุณภาพของผลไม้ ถ่านเปลือกนะครับขอโทษนะครับถ่านเปลือกแมคคาเดเมียรักษาคุณภาพของผลไม้ ก็บอกว่าวันนี้มีความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน เป็นผลงานวิจัยที่ นำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับ อันนี้เหมือนกัน เอ่อกาแฟ นำกาแฟ มาใช้เป็นการพัฒนา
ครับผมใช้กาก
กาแฟกากกาแฟมาใช้ประโยชน์
ใช้ประโยชน์ในการเป็นตัวดูดซับในการหมักน้ำครับ
ทำเป็น จะเป็นเม็ดๆจะเป็นเม็ดๆนะครับแล้วก็สำหรับใช้ในการ
ใช่ครับ ขั้นตอนส่วนประกอบจะมี
ดูดซับ
จะเป็น กากกาแฟดิน
กากกาแฟ
เบนโซไนท์เซีโอไลท์ขึ้นรูปเป็น
ดิน แล้วก็มีซีโอไลท์แล้วทำขึ้นรูปมาเป็นกลมๆแล้วก็เหมือนกับโยนไปในน้ำเนาะเพื่อที่จะบำบัดน้ำ
จะมีประสิทธิภาพในการดูดซับพวกค่าพารามิเตอร์พวก
ดูดซับ
pollution
ของสารพิษต่างๆครับผมขอบคุณมากครับอันนี้มาจากสถาบันไหนครับ
สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียครับผม เอ ไอ
สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เอ ไอ ที ครับครับได้ยังไงเดี๋ยวเราได้จะมีโอกาสเราได้มาสัมภาษณ์ทางนักวิจัยกันนะครับ เป็นบูธต่อไปนะครับเป็นขนม เป็นขนมอาคาร่าแนวคิด เพิ่มมูลค่ากากถั่วเหลืองจากโรงงานแปรรูป นมถั่วเหลืองและเต้าหู้นะครับ ทำเป็นคุกกี้นะครับทำเป็นผงทำอะไรได้มากมายเลยครับ เขาเอ่อชื่อว่าขนม โอคาร่านะครับทำจากเปลือกถั่วเหลือง จากโรงงาน แปรรูปน้ำนมถั่วเหลืองและเต้าหู้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะเป็นคุกกี้ เป็นคุกกี้ต่างๆนะครับมากมายเลย ครับเดี๋ยวถ้าไงเราดูไปบูธต่อไปนะครับบูธต่อไปก็จะเป็น เป็นเรื่องของ อันนี้เหมือนเป็นศิลปะศิลปะเลยนะครับ เป็นการนำ นำ เปลือกหอยน่าจะเป็นเปลือกหอย มาแปรรูปเป็นผง เป็นผงแล้วก็ทำเป็นขึ้นรูปเป็น เป็นหุ่นเป็นหุ่นเป็นรูปต่างๆนะครับ เป็นรูปหุ่นต่างๆนะครับ แล้วก็ทำเป็น อันนี้ก็มีทำเป็นผงสีผงหลากหลายสีสีสีสันสวยงามนะเหมือนกับการนำเปลือกหอยแครงซึ่งเรา เราทาน เราทานไปแล้วเนี่ยมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์นะครับเป็นเปลือกมาจากเปลือกหอยแครงนะครับ มาบดเป็นผงแล้วก็ทำเป็นสี ทำเป็นเอ่อ ทำเป็นผงเพื่อที่จะนำมาทำขึ้นรูปเป็นวัสดุต่างๆนะครับ อันนี้ น่ารักมากเลย
โทรกันอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้คนที่จะเป็นคณบดีคนใหม่ของคณะกิจกรรมก็เพิ่งมางานเปิด
อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์จากกระดูกสัตว์และเปลือกหอยเหลือบริโภคนะครับ ครั้งนี้นะครับเปลือก เปลือกหอยเนี่ยเปลือกหอยแครงเนี่ยมาบดบดแล้วก็ทำเป็นผง แล้วก็กระดูกสัตว์แล้วก็เป็นพวกเปลือกหอย อะไรต่างๆ ต้องบอกว่า เป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบเลยนะครับซึ่งสามารถที่จะ แปรรูปได้สามารถนำประยุกต์ไปใช้ได้ อ๋อมันมีความ โปร่งใสนะครับ ท่านเอามันเป็นวัสดุมันมีความโปร่งใสของตัวโปร่งแสงโปร่งแสงไม่ใช่โปร่งใสโปร่งแสง สามารถที่จะมีแสงมองผ่านทะลุไปได้ครับ อันนี้เป็นกระดูกวัว กระดูกวัว เป็นการนำกระดูกวัวมาแปรรูปเป็น เป็นเป็นเหมือนกับวัสดุ เป็นกะโหลกเหมือนกับว่าแปรรูปเป็นกะโหลกกะโหลกศีรษะ เพื่อเป็นวัสดุทางการแพทย์ นำมาแปรรูปนะครับ แทนที่ว่าเราจะต้องนำเข้ามาจากเมืองนอก เราก็เป็น เป็นวัสดุซึ่งสามารถผลิตได้ในเมืองไทยแล้วก็ นำมาใช้แทนทดแทนได้นะครับอันนี้เมื่อสักครู่อาจารย์แจ้งว่ามาทำมาจากกระดูกวัว กระดูกวัวกระดูกวัว เป็นชิ้นส่วน ต่างๆให้กับคุณหมอได้ใช้งานอันนี้น่าจะอยู่ในขั้นของ โปรโตไทป์ต้นแบบเพื่อใช้เพื่อนำไปใช้ในอนาคต อันนี้เป็นเส้นพลาสติกสำหรับการ พ่นสามมิติจากผลิตภัณฑ์ ชีวภาพและ
โอเคครับมองกล้องครับหนึ่งสอง
บอกว่าได้รับความสนใจจากอาจารย์ต่างๆมากมายมาร่วมงานในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับ นำวัสดุชีวภาพมาขึ้นรูปเป็นเส้นพลาสติกแล้วก็ มาฉีดเป็นเป็นโมเดลโมเดลสามมิตินะครับ เหมือนกับเป็นโมเดลสามมิติแล้วก็ เอ่อจากเปลือกหอยแครงจากเปลือกต่างๆนำมาแปรรูปแล้วขึ้นเป็นเส้นพลาสติกแล้วก็ใช้เครื่องฉีด โมเดล สาม ดี ในการฉีดแล้วก็ ขึ้นรูปเป็นเหมือนกับวัสดุตกแต่ง นะครับ อันนี้เป็นการร่วมมือกับวช.แล้วก็จุฬาแล้วก็ทางสถาบันเน็ก เอ่อสถาบัน นาโนเทคนะครับสถาบันสถาบันนาโนเทคร่วม ร่วมเพื่อที่จะผลิตภัณฑ์เอ่อผลิตวัสดุ แบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเปลือกหอยเป็นเป็นต้นแบบก่อนที่จะมาเป็นเส้นก็จะมาเป็นเปลือกหอยนะครับแล้วก็มาล้าง แล้วก็บดเป็นผง แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆจนออกมาเป็นเส้นเส้นพลาสติก เส้นพลาสติกแล้วก็ออกมาฉีดเป็นเป็นม้วนแล้วก็ผ่านเครื่องสามมิติเครื่องพิมพ์สามมิติแล้วก็ฉีดเป็นผลงานออกมาสามารถนำไปใช้ ต่างๆได้ครับ อันนี้เป็น เมื่อสักครู่เราได้กล่าวไปแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจในเรื่องข้อมูลเลยมาอ่านนิดนึงนะครับ เป็นความร่วมมือจากหลายหน่วยงานเลยสิ่งประดิษฐ์จากกระดูกสัตว์และเปลือกหอยเหลือบริโภคนะครับ สานำกระดูกสัตว์มา ทำเป็นเหมือนกับวัสดุทดแทน กะโหลกนะครับ
ช่วยทำให้เวลา ไส้กรอก ก็จะ ถ้าเป็นแก้วมันไม่ไปด้วยกัน นะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นผง นะ เราเป็นเปลือกหอย นะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเราเปลือกหอยแครงนะ
นำเปลือกหอยแครงมา
เรามาเผาที่เก้าร้อย
มาเผา แล้วก็ทำเป็นผง
นะเผาเก้าร้อยเหมือนแคลเซียมออกไซด์เราก็มาทำปฏิกิริยากับฟอสฟอริกมันก็กลายเป็นกระดูก
อ๋อ
แคลเซียมฟอสเฟต
อ๋อ
แล้วก็มาขึ้นรูป
ทำเป็นขึ้นรูปทำเป็นกระดูก
ตอนนี้อ่าผมกำลังทำขึ้นรูป
อืม
ให้มันเป็นไทโซเลต นะเพราะฉะนั้นบางกว่า
อ๋อ อ๋ออันนี้บาง
โปร่งแสง
อ๋ออ๋อเบาอันนี้เบา
สวยงามแล้วก็ทนร้อน
ครับโปร่ง โปร่งแสงวัสดุโปร่งแสง
ดูสวยงามได้
สามารถนำมาใช้ทดแทน
ไม่เหมือนโบนใจหน้า
อืม
ทำเป็นซีเมนต์ นะมาทำเป็นถ้วยอะไรเนี่ย
แล้ว ความเข้ากับมนุษย์นะครับอาจารย์หมายความว่าใช้ใช้เป็นกะโหลกส่วนประกอบของกะโหลกใช่ไหมครับอ๋อสามารถเข้ากับ
ใช่ แปรรูปไปทำเป็นกระโหลกได้
ร่างกายมนุษย์ได้ดีดีด้วยมีคุณสมบัติพิเศษตรงนี้เนื้อเยื่อได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมบูธต่อไปนะครับ บูธต่อไปเป็นบูธของ เอ่อเว็บไซต์การเปิดตัวเว็บไซต์ Food Waste เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าเว็บไซต์นี้มีความพิเศษยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัวเว็บเว็บไซต์นี้นะครับ Food Waste Hub อันนี้ ก็ต้องบอกว่า สีสันสดใสน่ารักมากครับ เป็นเว็บที่ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้นะครับมีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมสนุกมากมายนะครับ อันนี้นี่ก็จะมีเป็นหน้าตาของเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็น portal นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลการวิจัยต่างๆแนวการจัดการต่างๆให้เราได้เข้าไปชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู section ต่อไปนะครับ อ๋อมีความร่วมมือจากหน่วยงานมากมายเลยนะครับวช.แล้วก็มีทางกรมควบคุมมลพิษร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเราเข้าไปติดตาม ชมการเปิดงานความร่วมมือในการครั้งนี้นะครับในหน่วย ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หน่วยงานที่จะมาร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู เปิดตัว เอ่อ Food Waste Food Waste นะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะครับผม ครับขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวถ้าไงเราเข้าไปเปิดตัวข้างในกันครับสวัสดีครับ